Why are we always looking for more?
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวร้าย Channel กันอีกแล้วนะครับเนาะวันนี้ก็มาลุยกันกับหน้าค่ายเซ็กซี่ไฮโลไทยครับผมนะอ่าลุยกับเซ็กซี่ไฮโลครับผมนะทุนหนึ่งหมื่นห้าพันเอาตาม step เลยตอนนี้หนึ่งตัดหนึ่งก็ต้องตามเกมไปก่อนนะผู้ชมนะแนะนำเลยว่าถ้าเล่นเกมนี้อย่าสวนเกมเด็ดขาดอ่านอกจากว่าเราจะใส่ตาพักตาใส่ตาพักตาแล้วดูว่าไอ้ตัวไหนมันสวนปุ๊บแล้วตามตัวนั้นอ่าอันนี้เปอร์เซ็นต์บวกนี้มีแน่ ตอนนี้ผมจะเดินตามเปอร์เซ็นต์หนึ่งตัดหนึ่งไปนะดูว่ามันจะบวกได้หรือเปล่า ถ้าตัดตอนไหนมันจะไหลตอนไหนคอยตามมา มาดิมาดิมาดิเปิดแรกเน้นเน้น <laughs> สี่ห้าหกครับผมนะเออเอาดิแม่งดังด้วยเสียหก channel <laughs> เอาเรื่องเออเอาเลยเว้ยมือนะ โอ้โหแม่งกำทีเดียวหนีได้เลยนะเออตอนนี้อยู่สามหมื่นแล้ววะลองดูดิจะล่อสักแสนหนึ่งจะได้หรือเปล่าบางทีอ่ะว่าผมเห็นเห็นผมเล่นได้เล่นบวกนะจริงๆอ่ะมันไม่มีได้ทุกเกมที่บางทีผมได้เกมนี้เป็นแม่งไปโดนสล็อตอีกไปโดนไฮโลอีกเงี้ยมันเป็นแบบนี้ ไม่ใช่ได้ปุ๊บแล้วแม่งเข้ากระเป๋าหมดนะแม่งมันต้องมีหมุนบ้างครับผมนะเดี๋ยวไม่มีคลิปให้ เอฟ ซี ดูกัน <laughs> อ่า บางทีก็บอกแนวทางนิดๆหน่อยๆครับผมนะมันอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันดีกว่าไม่รู้อะไรเลยใช่ไหมล่ะอ่ารู้นิดรู้หน่อยก็ยังดีอ่ะพอผ่านหูผ่านตานะเอาง่ายๆมาลุ้นกันต่อไป เอียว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 โอ้ ยสวนแล้วอุ้ยสิบเอ็ดในโลว่ะสามสี่สี่ มันก็ยังต่ำอยู่นั่นแหละเอาง่ายๆเลย สิบเอ็ดไฮโลนะถ้านับตามสไตล์ไฮโลเราเหมือนเดิมก็เป็นต่ำนั่นแหละใช่ไหมล่ะ มันก็ยังหนึ่งตัดหนึ่งอยู่ว่ะ โอ้โห มันก็เท่ากับว่ามันเป็นสูงต่ำสูงต่ำสูงต่ำเพียงแต่ตานี้มันลงสิบเอ็ดอ่า เปิดต่อไปไม่ต้องเอาสูงอีกเหมือนเดิมอ่ะ ถ้ามันมาต่ำจริงๆนี่เราต้องเปลี่ยนแนวคิดใหม่ละ มันสลับก็จริงแต่มันไม่ได้หนึ่งตัดหนึ่งใช่ไหมล่ะมันไม่ได้สูงต่ำสูงต่ำมันเป็นสิบเอ็ดต่ำเท่ากับว่า ถ้าเกิดว่าเป็นไฮโลไทยมันอยู่แถวเดียวกันไงแต่ถ้าเป็นไอตัวนี้มันจะอยู่คนละแถวนะถึงถึงเราจะอ่านไปอันเดียวกันก็แล้วแต่เหอะ ถ้ามาต่ำไหลต่ำเลยอะดูดิ แต่ถ้ามาสูงสลับต่อ มาไหมโอ้โหต่ำจริงด้วยว่ะแม่งเอี่ยวสองหกว่ะ ต่ำจริงว่ะ อือหือ ตอนนี้นะถ้าเรามองดีๆหลังจากสิบเอ็ดไฮโลนะมันไม่ใช่หนึ่งตัดหนึ่งละมันเป็นต่ำไหลสองแต่เพียงมันไม่ไหลลงแถวเดียวกันเพราะมันเป็นสิบเอ็ดไฮโลใช่ไหมล่ะ แม่งต้องไหลแล้ววะต้องไหลต่ำว่ะ สิบเอ็ดไฮโลนี้มันมันเป็นจุดที่มองข้ามไม่ได้นะเป็นจุดเปลี่ยนจุดคิด จุดควรแบบว่าควรพักอะเอาง่ายๆเลยเออควรพักสักไม้สองไม้ หรือใครจะสวนจุดสวนเอาง่ายๆเลยคือจุดสวนเออ สมมติว่าเกมมันไหลดีๆเจอสิบเอ็ดปั๊บนี่คิดได้เลยแม่งไม่สวนก็ต้องไหลยาวอ่ะ มา ดูหน่อยดิเปิดนี้ขอเอี่ยวหน่อยนะเพราะว่าเอี่ยวเริ่มมาแล้ว เอี่ยวสามได้ยิ่งดีเลยมา เปิดนี้วัดใจนะ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บโอ้ยเกือบพลิกเอี่ยวโอ้ยเอาได้อยู่ครับผมนะสองสามสี่มันเกือบเอี่ยวสองสามแล้วเมื่อกี้ เออแม่งเก็บเกือบเอี่ยวสองสามไม่งั้นโดนเต็มลำอ่ะ อันนี้ก็บวกอยู่ครับผมนะบวกเยอะอยู่เพราะว่าเราวัดใจไปบวกมาหมื่นสามพันเจ็ดร้อย <laughs> เอาเรื่องครับผมนะเอาเรื่องกินเรื่อยๆครับผม โอ้ตอนนี้มาแล้วเว้ย ตอนนี้อยู่สามหมื่นเก้าพัน โอ้มันจะเอาได้หรือเปล่าวะก็ค่อนข้างที่จะเล่นมาหลายไม้ละ การที่จะเอาแตกแสนได้แม่งต้องกระชากมันตั้งแต่ต้นเกมนะถ้าเกิดว่าค่อยๆอ้อยอิงไปเรื่อยเกมมันเริ่มแข็งนะสังเกตดูจริงๆมันไม่ได้แข็งหรอกมันเหมือนเดิมแหละแต่ความคิดเราอ่ะมันสับสน เพราะว่าเกมมันพลิกหน้าพลิกหลังพลิกหน้าพลิกหลังตลอดเวลาไง อันนี้ก็ตามเกมนะเห็นต่ำไหม ต่ำนี่สุดๆเลยไหลสองไม้ตัดเปลี่ยนอ่ะเราดูว่ามันจะตรงไหม สุดๆเลยไม่มีไหลสามไหลสี่นะแต่ถ้าเป็นไฮโลนี่ว่าไปอีกอย่างไฮโลบาคร่าว่าไปอีกอย่าง มา เอาโดนดิครับเอี่ยวห้าหกโอ้ยเอาเรื่องเอาเฮ้ยแม่งเต็มลำครับดอกนี้เต็มลำไม่โดนสี่สูงตัวเดียวกับสิบเอ็ดไฮโลดูบวกสองหมื่นหกครับผมนะอู้เท่าไรเอ่ยน้องหมวย รีบคิดรีบคิด ปั๊บนี่ไงล่ะหกหมื่นห้าพอเลยไม่ต้องเอาถึงแสนแม่งละ ไปต่อนี้ต้องโดนแน่เลยว่ามาแบบนี้ไม่รู้จะสลับยาวหรือเปล่าหรือจะเป็นแบบไหนผู้ชมนะก็เอาแค่นี้เลยเนาะขอตัวลาเลยครับผมเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับเนาะไปกันครับไป สวัสดีครับ